วันนี้มาถึงคำว่า世纪世纪เราไม่กลัวเราไม่กลัว นี่เนี่ย <laughs> นะคะอ่ะ今天我们开始这个词世纪世纪แปลว่าสหเอ่อเขาเรียกอะไรวะศตวรรษเนาะศตวรรษกี่ปี ร้อยปีเนาะทุกๆร้อยปีเนาะในศตวรรษที่สิบเก้าก็คือปีประมาณหนึ่งเก้าอะไรอะไรอย่างเนี้ยขึ้นว่าศตวรรษที่สิบเก้า เข้าใจนะคะอย่างนี้เรียกว่าศตวรรษที่สิบเก้ามนุษย์ค้นพบเกาะแห่งนี้เกาะเราใช้อะไรคะถ้าเกาะกันก่อน คำว่าเกาะเราใช้อะไรนะ不知道不知道อ่ะเตียวหยีไม่ใช่มันชื่อ นั่นมันชื่อใช่ไหมอ่าตัวเกาะเกาะเราใช้นี่นะคะเหมือนจะเขียนนก แล้วก็นี่เต่าใช่เนาะอ่าดังนั้นแต่งประโยคนี้ค่ะในศตวรรษที่สิบเก้ามนุษย์ค้นพบเกาะแห่งนี้ค้นพบ用什么词呢อ่า发现这个อ่าแค่นั้นแหละเนาะอืม ทรงผมฉัน ทรงผมได้ป่าวะไม่น่าได้ มนุษย์ค้นพบเกาะแห่งนี้อืม เขียนได้ไหมคะ在十九世纪เฉลยเลยเนาะอ่าก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ在十九世纪人们发现了เนาะส่วนใหญ่ใส่กิมมิกนิดๆเห็นนะมันจะมีคำเล็กคำน้อยทำให้มันดูเติมเต็มเข้าไปนะคะลูกอืมเนาะ发现了这个岛จดได้เลย ได้เนาะได้เนาะ คำต่อไปค่ะ คำต่อไปเนาะอ่ะคำว่า คำต่อไปเนาะคำว่าชื่อเจี้ยอันนี้ง่ายละทั่วโลกระดับโลกนะคะทั่วโลกโอเคอันนี้พูดอะไรแต่ละประเทศในโลก แต่ละประเทศในโลกนี้ในโลกนี้ แต่ละประเทศ用什么词呢？每个ได้ อ่าแต่พวกเราลองใช้อีกคำหนึ่งแทนที่จะทุกประเทศให้ใช้คำว่าทุกประเทศเราใช้คำว่าแต่ละเรามีคำว่าเกื้อ เกื้อ เกื้อเกื้อกัวจาเรามีคำนี้เรามีคำนี้เนาะดังนั้นเกื้อเกื้อกัวจาแต่ว่าในโลกนี้เราต้องพูดขึ้นมาก่อนนะ เออ世界上เออ เนาะ เออ对在世界上各个国家各个แต่ละแต่ละอืมอยากให้ใช้คำนี้เป็นนะคะ世界上的各个国家都ล้วนเออ รัฐบาลของตนเองรัฐบาล自己的政府对政府ไอ้府ตัวนี้เนี่ยนะคะ政府的府ตัวนี้เนี่ยนะคะ ภาษาไทยใช้府ตัวนี้ด้วยแต่เท่ากับคำว่าจังหวัด อ่าเท่ากับคำว่าจังหวัดนะคะ ในภาษาไทยใช้ตัวนี้แล้วอยู่ในภาษาจีนจะใช้คำว่าเท่ากับจังหวัด ดังนั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็น世界上的各个国家都有自己的政府ก็ใช้แบบนี้เลยค่ะ都有自己的政府เราแต่งคิดเหมือนกันไหมถ้าเราคิดเหมือนกันแสดงว่าเราเก่งแล้วนะอ่า นิดนึง เฉพาะท่อนนี้ เราจะอยากให้ย่อ เฉพาะในวงเล็บตรงนี้ เราจะอยากให้ย่อ ย่อตรงไหนได้บ้าง ถูกต้องเก่งมากเหลือสองคำเกื้อ กัว อ่า เกื้อกัว ซึ่งนิยมใช้กันมากกว่าถ้าเอาเข้าจริงนะคะเรานิยมพูดแบบนี้กันมากกว่า อันนั้นจึงเป็น世界上的各国都有自己的政府อ่าได้ด้วยเหมือนกัน ทั่วโลกนะคะดังนั้นทั่วโลก โอเคเอาใหม่นะคะถ้าเราจะพูดว่าเฮ้ยดวงดาว ดวงที่สามของระบบสุริยะ คือโลกใช้ชื่อเจียหรือเปล่า ใช้คำว่าชื่อเจียหรือเปล่า不是对吗อันนั้นต้อง用什么ต้อง用คำไหนคะ อืมอืม ตี้ตี้ฉิวถูกต้องอันนั้นต้องใช้คำว่าตี้ฉิว ถูกไหมตี้ฉิวคู่กับอะไรคะคู่กับไท่หยางอันนี้นึกออกเนาะคู่กับเนาะดวงดาวดาวเคราะห์บริวารเย่เหลี่ยง อย่างนี้เนาะแล้วก็มี ที่สงสัยว่าจะมีมนุษย์ด้วย ดาวอะไรดาวอะไร ดาวอะไรที่สงสัยว่าจะมีมนุษย์ด้วยอีกคนหนึ่ง ดาวอังคารแล้วก็ใช้ หัวซิง ดาวอังคารหัวซิงอย่างนี้เป็นต้น เข้าใจเนาะ เราจะใช้กันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดังนั้นตรงนี้คือคำว่าตี้ฉิว ดาวเคราะห์โลก อืม เอาใหม่ ถ้าเราพูดว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกนี้ อืม จะ怎么说ใช้地球หรือใช้世界อ่า ใช้地球เนาะ อ่า เช่น สิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกนี้ เราจะพูดว่าไง世界上จำ所有ได้ไหม所有ทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่อ่า世界上所有的อ่า生命ได้ชีวิตสิ่งมีชีวิต生命都ต้องการออกซิเจน都需要需要ออกซิเจน氧气อ่าสมมุติอย่างนี้เนาะ都需要氧 <coughs> 氧气氧气แปลว่าออกซิเจนนะคะออกซิเจน氧气เอาไปเตรียมพร้อมในการสอบข้อสอบ PAT ได้ดีเลยตรงนี้นะคะ หลายคำที่ครูวีเตรียมให้ตรงนี้เคยออกในข้อสอบ PAT แล้วจริงด้วยนะคะ โอเคมาดูกันค่ะในส่วนของเอ่อวันนี้เราจะเริ่มต้นในในส่วนนี้ก่อนนะคะเอ่อมาดูข้อแรกข้อแรกนะคะอ่ะหมาโห่เผ่าหมาโห่และตัวเผ่าตัวนี้นะคะเผ่าตัวนี้แปลว่าปืนใหญ่ มีปืนใหญ่ยิงอยู่หลังท้ายก้นม้า ไม่ใช่ยิงโดนก้นม้านะก็คือว่าเออม้ารถม้ามันเลยไปแล้วค่อยมายิงปืนใหญ่ว่างั้นอ่าแล้วมันจะยิงโดนไหมมันก็ยิงไม่โดนไงหมาโห่ฟังหมาโห่เผ่าความหมายคือไปเก่งเอาทีหลัง เช่นคนอื่นเขาจัดการปัญหาไปหมดแล้วเคยเจอคนแบบนี้แน่นอนในในในทุกวันนี้ แบบเห็นไหมว่าแล้วฉันว่าตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าอย่างนี้อย่างนี้มาเก่งเอาทีหลัง หลังจากเรื่องมันถูกแก้ไขไปแล้วหรือผ่านไปแล้ว เห็นไหมฉันว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย ที่ไอตอนเรื่องตอนปัญหามีอยู่อ่าไม่เห็นเขาอยู่ตรงไหน แต่พอเรื่องแก้ไขไปแล้วเขาอาจจะมาเอาความดีความชอบมาทีหลังนะคะว่าเออเนี่ยฉันว่าเป็นแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยมาเก่งเอาทีหลัง อันนี้เป็นลักษณะของหมาโห่เผ่าไม่รู้ว่าสำนวนไทยอยู่ไม่อยู่สำนวนไทยมีแนวนี้ไหมพูดถึงฮะอะอะไรนะอะไรนะไปตายเอาดาบหน้าเอ้ายังไม่ใช่สิไม่ใช่สิตายเอาดาบหน้าไม่ใช่ตายเอาดาบหน้าคือไม่เตรียมตัวเลยไปตายเอาดาบหน้าเหมือนเวลาเราจะสอบน่ะหลายครั้งไปตายเอาดาบหน้าไม่ใช่อย่างนี้หมายว่าไปเก่งเอาทีหลังแบบเฮ้ยมาละอืมเรื่องนี้นะคะหมาโห่เผ่ามีอีกสำนวนหนึ่งมีอีกคำพังเพยหนึ่งซึ่งจะใช้กับใกล้เคียงกับความหมายของหมาเห่าเผ่านะซึ่งเราคนไทยจะไม่ค่อยเคยได้ยินทั้งสองอ่ะอ่ะหมาเห่าเผ่าไปละอันหนึ่งกับอีกอันหนึ่งคือชื่อโห่นะคะชื่อโห่คือเรื่องผ่านไปแล้วใช่ป่ะชื่อโห่ 诸葛亮อ่า事后诸葛亮ความหมายใกล้เคียงกับคำว่าหมาโห่เผ่าเมื่อสักครู่นี้จูเก๋อเลี่ยงรู้จักไหมว่าเป็นใครพวกเรา认识吗诸葛亮是谁ขงเบ้งไง จูกัดเหลียงไง จูเก๋อเลี่ยงคือขงเบ้งจูเก๋อเลี่ยงนะอ่าเขาแซ่ แซ่จูเก๋อนะคะแซ่สองพยางค์นะ ชื่อว่าเลี่ยง จูเก๋อเป็นแซ่ค่ะเป็นแซ่นะอืม ดังนั้นเนี่ยมันจะมีสำนวนว่าชื่อโฮจูเก๋อเลี่ยงคือมาเก่งฉลาดเอาเรื่องมันผ่านพ้นไปแล้วนะคะความหมายเดียวกันกับฟังหมาโฮเผา一样的意思一样的意思事后诸葛亮诸葛亮หมายถึงจูกัดเหลียงนะก็คือขงเบ้งค่ะอ้าวแล้วตกลงเขาชื่อขงเบ้งหรือชื่อจูเก๋อเลี่ยงอ่า คนคนจีนคนจีนเวลาตั้งชื่อชื่อคนจีนเรียกว่าภาษาจีนคำว่าชื่อใช้คำว่าอะไรคะ เนาะหมายถึงว่า อ่าหมิงจื่อ จริงๆแล้วเอาเข้าจริงของแท้แน่นอนดั้งเดิมของภาษาจีนหมิงคือจูเก๋อเลี่ยง จื้อคือขงหมิงหมิงกับจื้อคือคนละเรื่องกันเหมือนชื่อจริง ชื่อเล่นแต่ชื่อเล่นมันก็ดูเล่นไปสำหรับคนคนไทยเข้าใจว่าเป็นชื่อเล่นแต่ไอ้จื้อของคนจีนเขาจะแปลเป็นแบบสมญานามอย่างนี้มากกว่า อ่าตามความเก่งความถนัดของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยและตั้งชื่อต่างหากอีกอันหนึ่งดังนั้นคนจีนโบราณนะคะเขาจึงมีคำว่าหมิง กับมีจื้ออืม อย่างเงี้ย และมีซิ่งไหมมีซิ่งด้วยในที่นี้ ซิ่งจูเก๋อหมิง คือเลี่ยง จื้อ คงหมิง ยาวเฟือย ยิ่งกว่าไอ้แบบว่า first name middle name และ last name ของฝรั่งอีกอืมเนาะ ซิ่งจูเก๋อหมิงคือเลี่ยงจื้อคือคงหมิงอย่างนี้เป็นต้นนะการตั้งชื่อสำคัญของคนจีนนะแต่ทุกวันนี้เราไม่ต้องไปใส่ใจเยอะเราแบบหมิงจื้อก็แปลว่าชื่อไปแล้วนะคะโอเคอันนี้เป็นความรู้รอบตัวเนาะพวกเราเนาะ ฟังหมาโฮเผ่ารู้แล้วเนาะต่อมาตาฉุยเพียว ตาฉุยเพียวก็คือเหมือน ตักน้ำแล้วลอยหายไปเฉยๆลอยลอยน้ำไปอ่ะลอยไปกับสายน้ำ ลอยแล้วล่องไปกับสายน้ำไม่กลับมาเลยเราเรียกว่าตาฉุยเพียวความหมายความหมายเอาไว้เปรียบเปรยตอนที่เสียตังเปล่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยหรือลงทุนไปเปล่าประโยชน์แล้ว หายวับไปโดยไม่มีอะไรตอบแทนกลับมา เราเรียกว่าตาฉุยเพียวนะคะ เวลาลงทุนไปแล้วหรือทำอะไรไปแล้ว ไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกลับมา อ่า อันนี้เราเรียกว่าตาฉุยเพียวตาฉุยเพียวนะคะศัพท์พวกนี้ใช้นะบอกคนจีนทุกคนเขาก็รู้เรื่องพูดกับคนจีนทุกคนเขาก็รู้เรื่องนะคะไม่ได้ใช้ยากเลยเพียงแต่ว่าในตำราเราไม่อยู่ อ่านะคะเราเลยดูเหมือนแบบไม่เคยได้ยินเลยอืม ตัวนี้เคยออกข้อสอบมาแล้วจะๆนะคะตัวนี้นะคะไหมซี่ตัวนี้เคยออกเป็นข้อสอบแพทมาแล้วนะคะ <coughs> มีอยู่รุ่นหนึ่ง ไหมซี่แปลว่าไม่มีหวังแล้ว ไม่มีหวังแล้วไหมซี่เหรอ คือไม่เอาซีว่างแต่ซี่ตัวนี้ไม่ใช่ซีว่างนะซี่ตัวนี้คือเจอกันตอนเราเจอซี่ตัวนี้ตอนที่พูดถึงแบบ ละครหรือตัวละครหรือการแสดงซี่อ่ะ ซี่อ่ะเวลาเราแสดงละครเราจะโชว์ใช่ไหมเยียน เวลาดราม่าใครมาสตรอเบอรี่ใครมาดราม่าอยู่ในโซเชียลเนี่ยเราจะเรียกว่าเหยียนซี่ ซี่มันแปลว่าการแสดงละครโอเคอะละครนั่นเอง ไหมซี่ก็คือไม่มีละครให้เล่นละอ่าจบข่าวอย่างนี้อ่านะคะไหมซี่ ไม่มีซีว่างแล้วนี่ ตัวนี้ค่ะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอยากให้นักเรียนได้ยินและอยากให้นักเรียนมีโอกาสได้ทวนด้วยก่อนเข้าสอบนะคะพวกนี้มีโอกาสออกทั้งสิ้นเลยนะอืมหมาต้าฮา หมาต้าฮา มาแค่นี้ค่ะไม่ต้องแปลลงตัวไม่ต้องแปลทีละตัวหมาต้าฮาแปลว่าพวกสับเพร่า พวกประมาทเลินเล่อสับเพร่า ลืมนี่ลืมนู่น นะคะอ่า พวกใจไม่อยู่กับร่องกับรอยอย่างเงี้ยอ่าพวกหมาต้าฮา ใช้บ่อย คำนี้ก็พูดไปแล้วก็อวดตอนเด็กๆก็โดนพูดถึงเรื่องนี้บ่อย ก็โดนด่าแบบนี้บ่อยอืมนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ จวนหนิวเจียวเจียร์ 听得懂吗听不懂แน่เลย จวนแปลว่ามุดหรือเจาะ อ่า หนิวเจียว เขาวัว เขาของวัว หนิวเจียวแปลว่าเขาวัวนะคะ เจียน แปลว่าตรงส่วนแหลมสุด นะคะจวนหนิวเจียวเจีย จวนมุดเข้าไป มุด เจียนคือตรงแหลมแหลมสังเกตตัวหนังสือ J I A N เจียนนะคะ จวนหนิวเจียวเจีย ความหมายคือ ความหมายคือยืนกระต่ายขาเดียวไม่รู้จักผ่อนปลนคือแบบยืนกลานอยู่อย่างนั้นหรือเวลาทำอะไรแล้ว มุดเดินหน้าอย่างเดียวจนไม่รู้จักผ่อนปลนหรือหาทางออกอื่นหรือ คือแบบมุ่งมั่นจนแบบ จนแบบ ไม่รู้จักหาทางออกอื่นในการที่จะแก้ไขปัญหา อ่า มุดเข้าไปแล้วไม่รู้จักถอยหลัง ไม่รู้จักออกอ่ะ อืมนะหาทางออกไม่ได้อ่ะ อ่าจวนเหนียวเจียวเจียคือแบบพวกยืนกรานกระต่ายขาเดียว อย่างนี้ก็เรียกจวนเหนียวเจียวเจียหรือทำอะไรแล้วแบบต้องทำให้ได้แบบเฮ้ยไม่รู้จักแก้ไขโดยทางอ้อมเลี่ยงไปอีกทางหนึ่งอย่างเนี้ยอ่าถือว่าเป็นลบไหมจวนเหนียวเจียวเจียถือว่าเป็นเชิงลบนะคะอืมนะคะตาฉุยเพียวเป็นเชิงลบนะคะมาต้าฮาเป็นนิสัยแย่เป็นเชิงลบนะคะไหมซี่หมดหวังเป็นเชิงลบนะคะฟั่ง หมาโฮเผา ก็เป็นเชิงลบพวกนี้เป็น slang word หมดเลยนะคะพวกนี้เป็นสแลงซึ่ง คนจีนทั่วไปรู้ค่ะเวลาหัวมาสอนเห็นพวกนี้ไม่ต้องเตรียมสอนสอนได้เลย เพราะเพราะ มันมันปกติคนจีนเขารู้กันเนาะอ่ะอันนั้นจึงไม่ได้บอกว่าจึงพยายามจะบอกว่าศัพท์พวกนี้ไม่ใช่ศัพท์ยากสำหรับคนจีนมันจึงมีโอกาสออกนะคะเป็นศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละอืมนะโอเคเติมลงไปในช่องว่างทั้งห้าข้อค่ะสำหรับแผนภูมิแผนภูมิกงอันนี้นะคะอืม เติมลงไปพวกเราอ่าใส่เลขให้มันนะคะ 一二三四และตรงนี้เป็นอูนะคะอืม มีอะไรหล่นเยอะ ไหนสาวน้อยมีอะไรหล่นเยอะ อืม อ่าอย่างข้อหนึ่ง นิสัยแบบนี้เรียกอะไร我把手机忘在家里了เนาะ我把手机忘在家里了我真是个หรือมาม่ามักจะว่าฉันว่าเป็น เป็นอะไรนึกออกเนาะมาม่ามักจะว่าฉันว่าเป็น ใช่ไหมอ่าข้อหนึ่งได้เนาะ ข้อสอง为了这个项目อ่าอธิบาย项目ค่ะ项目ตัวนี้คือโปรเจกต์ โครงการโครงการ โปรเจกต์ นะ项目项目为了这个项目他已经花了很多钱和时间花ถ้าเป็นกริยาเราสามารถใช้กับมันสองตัวใช้จ่ายสิ้นเปลืองสิ้นเปลืองในด้าน 钱สิ้นเปลืองในด้าน时间ที่นิยมใช้กันอ่า结果ผลเป็นยังไง全ทั้งหมด เป็นยังไงอ่า ได้รับผลสำเร็จไหมพอดีมันไม่มีข้อเลือกที่เป็นผลสำเร็จ ข้อสามนะคะ都这么久了นานขนาดนี้ละอืม你去面试公司还没打电话来你去面试的公司ตกเตอะไปตัวหนึ่งนะตรงนี้面试的公司อืม面试แปลว่าไปสัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์ ต่อหน้านะคะไปสัมภาษณ์你去面试的公司还没打电话来我看你น่าจะ น่าจะเป็นยังไงอืมข้อสี่ค่ะ我早就知道นะ这样做一定成功没错吧อืมไม่ผิดสิเนาะอืมฉันรู้อยู่แล้วทำแบบนี้สำเร็จแน่เห็นไหมเห็นยังอะไรอย่างเงี้ยอ่าไอ้นี่คือมาพูดทีหลังใช่ไหมมาอวดเก่งเอาทีหลังอืมเนาะ你别จุดจุดจุดหรอ你为什么事先没说啊事先事后事先เข้าใจยังอ่า事先คือก่อนที่จะทำทำไมไม่พูดล่ะอืมโอเคนะคะข้อห้า如果这个方法不行 <coughs> ใช้ไม่ได้就试试别的方法ก็ไปลองวิธีอื่นสิลอง试试ลองลองไปทดลอง别的方法别老อย่าได้เปียตัวสุดท้ายนะตัวท่อนสุดท้ายนะเปียเหล่าเหล่าคือมักจะมักจะอย่าได้มักจะมักจะอะไรคะข้อสี่เนาะข้อห้าย่อยนี้ตอบข้อสี่เปียเหล่าจวนเหนียวเจียวเจียใช่ปะถูกเนาะอ่า你别放马后炮了อืมนะ我看你没戏นะคะตรงนี้没戏น่าจะเป็นตัวนี้นะอ่า全打水漂了อืมหมาต้าฮาตัวนี้เนาะเฉลยเป็นประมาณนี้นะคะมาถึงส่วนนี้ค่ะส่วนที่เป็น part ที่สองที่เราจะเอา wording ที่สำคัญนะคะใส่ให้ถูกต้องในช่องว่างนะคะเอาถึงข้อยี่สิบเก้าเลยแล้วกันอืมเนาะข้อยี่สิบเก้า为什么那么着急为什么那么着急ทำไมรีบร้อนขนาดนั้น现在才七点半才แค่七点半还早เออเจ๋งค่ะ เจ๋งมากเลยอ้าวเฮ้ย ปากกายังไม่มาไปซะละอ่าเจ๋งมากนะคะ还早着呢ยังเช้าอยู่เลย อารมณ์มันจะไปด้วยกันสังเกตนะคะถ้าคนที่ชินกับจงเหวินพอสมควรเนี่ย现在才七点半还早着呢早着呢อืมนะทันทีเลยได้ทันทีเลยเก่งมากลูก ข้อสามสิบค่ะข้อสามสิบ我只放了一点点辣椒พริกค่ะพริก辣椒我只放了一点点辣椒那么辣吧那么辣吧ไม่ถึงกับเผ็ดขนาดนั้นสินะฉันใส่ไปแค่นิดเดียวเองอะไม่ถึงกับเผ็ดมากขนาดนั้นหรอกอ่าไม่ถึงกับเผ็ดมากขนาดนั้นหรอก ใช้อะไรคะข้อสามสิบ知道吗ไม่ถึงกับถูกค่ะปูจื้อ โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกปูจื้ออยากให้จำศัพท์ตัวนี้ นะคะมีสิทธิ์ออกค่ะตัวนี้มีสิทธิ์ออกมากๆคืออารมณ์จะรู้เลยว่าไอ้อย่างเนี้ย มีสิทธิ์โดนทดสอบนะคะปูจื้อไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับเผ็ดขนาดนั้นอ่ามันต่อเนื่องกันปูจื้อน้ำมันลาบอ่ะ สังเกต wording นะปูจื้อน้ำมันลาบอ่ะ อืม โอเคนะ ผ่านไป ข้อที่三十一ตรงนี้ไม่ยากนะอืม人太多了再大的房间也坐不下再大ใหญ่ขึ้นไปอีกก็坐不下คนเยอะมากเนาะอ่ะ ใช้อะไรดี เราต้องการอ่าจิงกัวฮะจิงกัวแปลว่าผ่านอะ ผ่านห้องใหญ่กว่านี้ก็นั่งไม่ลงผ่านไม่ใช่สิจิงกัวไปด้วยเด็กต่อให้ฮะ จิ้วส่วน นะคะต่อให้เป็น ใหญ่กว่านี้再大的房间ก็坐不下就算นะคะต่อให้ ต่อให้เป็น就算再大房间坐不下นั่งไม่ลง太多人太多คอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ตนะนึกออกเนาะอืม โอเค ตัวต่อไปค่ะ三十二เนาะ只要有机会ขอเพียงมีโอกาสที่ไร你就跟中国朋友聊天เมาแตกแชทกัน练习你的口语นะคะ只要有机会你就ตัวนี้พูดเมื่อสักครู่เราตอนอัด จีฮูแปลว่าแทบจะชาบตัว ฮะ ดีด็อกจิ้นเลี่ยง as possible as โอเคนะคือทางเป็นไปได้มากที่สุดเอาไปเลยเท่าที่จะเป็นไปได้เท่าที่จะเป็นไปได้ทำให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นคือความหมายของคำว่าจิ้นเลี่ยง as possible as 你就尽量跟中国朋友聊天尽量 adverb ตัวหนึ่งมันจัดว่าเป็น adverb ตัวหนึ่งอยู่หน้า verb นะคะอืม จิ้นเลี่ยงใช้เป็นยัง อืม